คริสต์อินไซท์รู้ลึกหลากเรื่องราวในคริสตศาสนาครับ เมื่อวันที่ 8 ธันวาคม ปี 2020 ที่ผ่านมานะครับ สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสได้ประกาศให้วันที่ 8 ธันวาคม ปี 2020 จนถึง 8 ธันวาคม ปี 2021 เป็นปีนักบุญโยเซฟครับ โอกาสครบรอบ 150 ปีของกฤษฎีกาเควมัตโมดุมเดอุส ที่บุญราศีปีโอที่ 9 พระสันตะปาปาทรงประกาศให้นักบุญโยเซฟเป็นองค์อุปถัมภ์ของพระศาสนจักรคาทอลิกครับ และในโอกาสนี้นะครับ สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสก็ได้ออกพระสมณลิขิตชื่อว่าด้วยหัวใจของบิดา ปาตริสกอเด เพื่อสะท้อนถึงความรักของนักบุญโยเซฟที่มีต่อพระเยซูคริสต์ ซึ่งพระวรสารทั้ง 4 ฉบับก็ได้กล่าวถึงพระองค์ว่าบุตรของโยเซฟครับ ก่อนที่เราจะไปพูดคุยกันถึงเรื่องพระคุณการุณครบบริบูรณ์ในโอกาสปีนักบุญโยเซฟนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับนักบุญโยเซฟให้มากยิ่งขึ้นกับเบอร์ตูนก่อนครับ
ครับอย่างที่เราทราบดีนะครับว่านักบุญโยเซฟทรงเป็นบิดาเลี้ยงของพระเยซูเจ้าในฐานะที่พระองค์เป็นมนุษย์นะครับ และบทบาทของนักบุญโยเซฟในพระวสารนะครับเราจะพบได้น้อยมากแต่ท่านจะมีบทบาทที่สำคัญคือเกี่ยวกับการบังเกิดของพระเยซูเจ้า และบทบาทที่สำคัญประการหนึ่งก็คือทรงนำครอบครัวศักดิ์สิทธิ์หนีไปยังประเทศอียิปต์เพื่อให้พ้นจากการตำล่าของกษัตริย์เฮโรดนะครับ ดังนั้นนะครับโดยอาศัยการอธิษฐานภาวนาการประกอบกิจการดีพวกเราทุกคนจะได้รับการปลอบโยนและความบรรเทาทุกข์ยากอันแสนสาหัสซึ่งเกิดกับพวกเราทุกคนในสังคมปัจจุบันนะครับโดยอาศัยการนำเสนอวิงวอนของท่านนักบุญยอแซฟครับ
เราทราบกันไปแล้วนะครับว่านักบุญโยเซฟคือใครมีความสำคัญอย่างไรต่อพระศาสนจักรคาทอลิกนะครับ แล้วนักบุญโยเซฟเรามีวันที่ระลึกถึงท่านในรอบปีพิธีกรรมวันไหนบ้างครับบดวี
พระศาสนาจักรสมโภชนักบุญโยเซฟจะตรงกับในวันที่ 19 มีนาคม วันฉลองนักบุญโยเซฟกรรมกรจะตรงกับวันที่ 1 พฤษภาคม วันฉลองครอบครัวศักดิ์สิทธิ์ของพระเยซูเจ้า พระนางมารี และนักบุญโยเซฟ วันที่ 19 ของทุกเดือนครับผม
โอกาสนี้สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสนะครับก็ได้ส่งมอบหมายให้ศาลพระศาสนจักรเพื่อชีวิตจิตภายในออกกฤษฎีกาเพื่อมอบพระคุณการุณครบบริบูรณ์ตลอดปีนักบุญโยเซฟนี้ด้วยครับ อยากจะขอให้บราเดอร์อุ้มนะครับช่วยเล่าให้ฟังคร่าวๆว่าพระคุณการุณคืออะไรครับ
ครับพระคุณการุณนะครับก็คือการขอรับอภัยโทษจากพระเจ้า คือการขอรับพระเมตตานะครับสำหรับคนที่รู้ตัวว่าได้ทำบาปผิดต่อพระเจ้าและต้องการกลับมาคืนดีกับพระองค์ การขอรับพระคุณการุณนะครับก็เป็นการขอพระคุณของพระเจ้าที่เปี่ยมด้วยความเมตตากรุณา โดยอาศัยความยุติธรรมเมื่อเราทำบาปผิด หรือขอรับเมตตาจากพระเจ้านั่นเอง ก็เป็นการชดเชยบาปความผิดที่เราได้กระทำไปนะครับคริสตชนที่สำนึกผิดในบาปของตัวเอง ก็จะขอรับพระคุณการุณนี้ ซึ่งก็จะมีการปฏิบัติตามเงื่อนไขต่างๆนะที่ได้กำหนดไว้ตามที่พระศาสนจักรกำหนด และก็ตามจุดประสงค์ของสมเด็จพระสันตะปาปานั่นเองครับ ซึ่งพระคุณการุณนี้เราสามารถย้อนกลับไปดูที่คลิป EP 3 ของ คริสต์อินไซท์ ได้อีกด้วยเช่นกันครับ
เราทราบกันไปแล้วนะครับว่าพระคุณการุณคืออะไรนะครับและในปีนักบุญโยเซฟก็ได้มีการมอบพระคุณการุณครบบริบูรณ์ในโอกาสพิเศษนี้มีเงื่อนไขอย่างไรบ้างครับบราเดอร์อภิกร
การรับพระคุณการุณครบบริบูรณ์เป็นไปตามเงื่อนไขปกติ นั่นคือการรับศีลอภัยบาปการรับศีลมหาสนิทและการสวดภาวนาตามพระประสงค์ของสมเด็จพระสันตะปาปานะครับและนอกจากนี้สัตบุรุษต้องมีความตั้งใจที่จะรับพระคุณการุณครบบริบูรณ์และมีจิตวิญญาณหลุดพ้นจากบาปทั้งสิ้นครับผม
นอกจากเงื่อนไขหลักดังกล่าวแล้วนะครับก็ยังมีเงื่อนไขเพิ่มเติมในการรับพระคุณการุณพิเศษโอกาสปีนักบุญโยเซฟนี้ซึ่งพี่น้องสัตบุรุษนะครับจะต้องทำกิจการอย่างใดอย่างหนึ่งต่อไปนี้ด้วยนะครับ
นักบุญยอแซฟนะครับเป็นบุรุษผู้ที่มีความเชื่อโดยแท้จริงนะครับท่านได้เชื้อเชิญให้เราได้พบกับความสัมพันธ์อันดีกับพระบิดาอีกครั้งหนึ่งและพร้อมที่จะรื้อฟื้นความสัมพันธ์นี้ในการอธิษฐานภาวนาการชดเชยบาปและการตอบสนองต่อพระประสงค์ของพระเจ้านะครับด้วยเหตุนี้การมอบพระคุณการุณครบบริบูรณ์แก่ผู้ที่รำพึงบทข้าแต่พระบิดาเป็นเวลาอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงนะครับและการเข้าเงียบเตรียมจิตใจเป็นเวลาอย่างน้อย1วันซึ่งกำหนดให้มีการบทเทศรำพึงเกี่ยวกับนักบุญยอแซฟเป็นหลักครับ
ในพระวรสารท่านนักบุญโยเซฟได้สมญาว่าผู้ชอบธรรม ท่านในฐานะผู้เป็นผู้พิทักษ์รักษาธรรมะล้ำลึกของพระเจ้าท่านยังเป็นองค์ประถามที่ล้ำเลิศของชีวิตภายใน ท่านจึงปลุกเราให้ค้นหาความเงียบความรอบคอบและความสุจริตในการปฏิบัติหน้าที่ต่างๆของตนคุณธรรมแห่งความยุติธรรมที่นักบุญโยเซฟได้ปฏิบัติอย่างดีเลิศ คือการยึดถือกฎของพระเจ้าอย่างสมบูรณ์คือกฎแห่งความเมตตากรุณานั่นเองครับผม
ครับเรามาดูที่ลักษณะสำคัญในกระแสเรียกของนักบุญโยเซฟกันครับลักษณะสำคัญกระแสเรียกของนักบุญโยเซฟคือการเป็นผู้พิทักษ์ปกปักรักษาครอบครัวศักดิ์สิทธิ์แห่งนาซาเรตนะครับนั่นก็คือมีพระนางมารีและพระเยซูเจ้านั่นเองนะครับซึ่งนักบุญโยเซฟนี้เป็นภัสดาของพระนางมารีผู้ทรงเป็นพรหมจารีเสมอและเป็นบิดาของพระเยซูเจ้าตามกฎหมายเพื่อว่าครอบครัวคริสตชนทุกคนทุกครอบครัวนะครับจะได้รับการเร่งเร้าให้เสริมสร้างบรรยากาศของความเป็นหนึ่งเดียวกันให้มีบรรยากาศแห่งความรักและการอธิษฐานภาวนาอย่างที่มีในครอบครัวศักดิ์สิทธิ์พระศาสนจักรจึงมอบพระคุณการุณครบบริบูรณ์ผ่านทางการสวดลูกประคำพร้อมกันภายในครอบครัวและระหว่างคู่หมั้นที่จะแต่งงานกันอีกด้วยครับ
สมเด็จพระสันตะปาปาปีโอที่ 12 ได้กำหนดให้มีการฉลองนักบุญยอแซฟเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม 1955 นะครับ โดยมีจุดประสงค์ให้ทุกคนตระหนักถึงศักดิ์ศรีของการทำงาน และให้การฉลองนี้เป็นพลังบันดาลใจสำหรับชีวิตในสังคม ดังนั้นนะครับ ผู้ที่มอบการทำงานของตนทุกวันในความอุปถัมภ์ของนักบุญยอแซฟก็จะได้รับพระคุณการุณครบบริบูรณ์ด้วย
การหลบหนีไปประเทศอียิปต์ของครอบครัวศักดิ์สิทธิ์นะครับทำให้เรารู้ว่าพระเป็นเจ้านะครับทรงประทับอยู่กับเราในทุกที่ทุกแห่งและทุกเวลานะครับดังนั้นการมอบพระคุณการุณครบบริบูรณ์แก่บรรดาสัตบุรุษที่สวดบทละมิงวรนบุญยอแซฟนะครับ และหรือสวดบทสรรเสริญนักบุญโยเซฟ หรือบทภาวนาต่อนักบุญโยเซฟ หรือบทภาวนาอื่นๆนะครับ และสำหรับพระศาสนาจักรนะครับ ที่กำลังถูกบิดเบียนทั้งภายในและภายนอก และเพื่อบรรเทาทุกข์บรรดาคริสตชนทุกคนที่กำลังถูกบิดเบียนในทุกรูปแบบครับ
ท่านนักบุญยอปอนที่2ก็ทรงย้ำว่าภาพลักษณ์ของนักบุญโยเซฟได้รับการฟื้นฟูให้สอดคล้องกับพระศาสนาจักรสมัยของเราในคริสตศตวรรษใหม่ เพื่อยืนยันถึงความช่วยเหลือที่แผ่ขยายไปทุกที่ของนักบุญโยเซฟในพระศาสนาจักร นอกจากในกรณีต่างๆที่ได้กล่าวมาแล้วศาลพระศาสนาจักรเพื่อชีวิตจิตยังได้มอบพระคุณการุณครบบริบูรณ์แก่บรรดาสัตบุรุษที่สวดบทภาวนาบทใดก็ได้ที่ได้รับการรับรองอย่างถูกต้องหรือประกอบกิจศรัทธาเทิดเกียรตินักบุญโยเซฟเช่นสวดบทภาวนาข้าแต่นักบุญโยเซฟผู้มีบุญ
และพี่น้องทราบไหมครับว่ามีการภาวนาถึงท่านนักบุญโยเซฟอีกรูปแบบหนึ่ง นั่นก็คือสายประคำนักบุญโยเซฟนั่นเองครับ
ปกติที่เราสวดสายประคำนะครับเราก็จะมีการรำพึงถึงพระธรรมลำลึกที่เกี่ยวข้องกับพระเยซูเจ้าและพระนางมารีเป็นหลักนะครับซึ่งพระศาสนาจักรรับรองอยู่4พระธรรมลำลึกด้วยกันครับซึ่งก็ได้แก่พระธรรมลำลึกแห่งความปิติยินดีพระธรรมลำลึกแห่งพระมหาทรมานพระธรรมลำลึกแห่งพระสิริรุ่งโรจน์และสุดท้ายที่เพิ่มเข้ามาในภายหลังก็คือพระธรรมลำลึกแห่งแสงสว่างนั่นเองครับแต่ในปีนักบุญโยเซฟนี้เราก็ได้ค้นคว้ามาว่าการสวดสายประคำนักบุญโยเซฟทำให้เราพบธรรมลำลึกที่เพิ่มเติมเข้ามานะยังไม่ได้รับการรับรองนะครับแต่เราก็สามารถนำมาสวดภาวนาได้เช่นกันซึ่ง เราจะพบเห็นในบทพระวรสารนะครับและการไต่ตองในชีวิตประจำวันของเราได้อย่างดียิ่งขึ้นด้วยครับนั่นก็คือข้อที่ 1 การมั่นกับพระนางมารีซึ่งจะช่วยให้เราเข้าใจความหมายแท้ของความรักในครอบครัว ข้อที่ 2 ทูตสวรรค์แจ้งข่าวแก่นักบุญโยเซฟ เป็นการกล่าวที่ว่าอย่ากลัวเลยที่จะรับพระนางมารีเป็นภรรยาของท่าน ข้อที่ 3 การบังเกิดและการตั้งชื่อของพระเยซูเจ้า ข้อที่ 4 การหนีไปยังประเทศอียิปต์ การที่นักบุญโยเซฟพาพระกุมารและพระมารดาลี้ภัยจากกษัตริย์เฮโรดซึ่งครั้งนั้นก็เราได้ทราบดีว่าเป็นการเบียดเบียนและการประหารทารกผู้วิมลนั่นเองครับ ข้อที่5นะครับก็เป็นชีวิตที่ซ่อนเร้นของพระเยซูเจ้าที่นาซาเรตซึ่งก็จะเกี่ยวกับนักบุญโยเซฟเช่นกันครับซึ่งนักบุญโยเซฟเนี่ยได้พาพระกุมารและพระมารดาครับกลับมายังแผ่นดินอิสราเอลและกลับมาอาศัยอยู่ในเมืองนาซาเรตนั่นเอง
และในกรณีผู้สูงอายุผู้ป่วยหรือว่าผู้ที่ใกล้จะสิ้นใจนะครับ มีรูปแบบมีเงื่อนไขในการขอรับพระคุณการุณในโอกาสนี้อย่างไรบ้างครับบราเดอร์อภิกร
ในสถานการณ์ปัจจุบันนะครับที่มีความเร่งด่วนทางด้านสุขอนามัยนะครับดังนั้นการมอบพระคุณการุณครบบริบูรณ์เนี่ยจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับผมโดยเฉพาะบรรดาผู้สูงอายุคนเจ็บไข้คนใกล้จะตายและผู้ที่ไม่สามารถที่จะออกจากบ้านได้เพราะเหตุอันสมควรนะครับผมโดยที่พวกเขาเหล่านั้นมีความพร้อมที่จะปฏิบัติตามเงื่อนไข3ประการนั่นก็คือการรับศีลอภัยบาปการรับศีลมหาสนิทและการสวดตามพระประสงค์ของพระสันตะปาปาและหากบ้านใดที่มีอุปสรรคนะครับให้พวกเขาเหล่านั้น สวดบทภาวนาเทิดเกียรตินักบุญยอแซฟผู้บรรเทาคนไข้และผู้อุปถัมภ์ให้สิ้นใจอย่างดี โดยถวายความเจ็บปวดหรือความทุกข์ยากนะครับ ไว้ในความดูแลของพระเป็นเจ้า
และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับที่พวกเราได้นำมาฝากเกี่ยวกับการขอรับพระคุณการุณพิเศษในโอกาสปีนักบุญโยเซฟในปีนี้ครับ ขอบคุณข้อมูลดีๆอย่างนี้นะครับจากแผนกพิธีกรรมอัครสังฆมณฑลกรุงเทพมาณโอกาสนี้ด้วยครับ อย่าลืมติดตามคริสต์อินไซท์ EP นี้และทุก EP นะครับกดไลค์กดแชร์พร้อมติดตามทุกคลิปทุกรายการของคริสต์สร้างสรรค์ผ่านทางทุกช่องทางของคริสต์สร้างสรรค์ด้วยครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ